สวัสดีค่ะ ลูกค้าร้าน Lotto234 นะคะ วันนี้แอดมินมากับความสดใสของเข็มทิศชีวิต ปี 2565 นะคะ เป็นเล่มใหม่ รวมเล่มมาเลยนะคะ ปีนี้ปีที่แล้วเนี่ยเขาแบ่งเป็นปีนักษัตร 12 ราศีนะคะ ราศีละ 1 เล่มเนาะเล่มละ 30 บาท แต่ปีนี้เนี่ยเขารวมมาเป็น 1 เล่มเลยนะคะ เล่มใหญ่เล่มหนาเลย ปกแข็งสีสีสวยงามนะคะ เป็น เข็มทิศชีวิตเล่มใหม่นะคะ ก็จะใช้ได้ตั้งแต่งวด 16 พฤศจิกายน จนถึงงวด 30 ธันวาคม ปี 2565 ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเล่มกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะแอดมินแนะนำให้นำเลขที่ได้จากเข็มทิศชีวิตเนี่ยไปเป็นคู่มือในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆทำสถิติสูตรหวยดีๆ ต่อไปนะคะอ๋อปลอนะคะ หนังสือของเราเนี่ยเป็นหนังสือจริงที่ออกมาวางขายและ เข้าจริงนะคะ ก็เป็นสถิติดีๆที่แอดมินนำมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า โอเคค่ะสำหรับลูกค้าที่เคยชินกับโฉมรูปเล่มที่แล้วของเข็มทิศชีวิตนะคะ ก็จะเป็นเล่มตามนี้นะคะ ราคา 30 บาทของปีที่แล้วเนาะออกเป็นปีละ 1 นักษัตรนะคะ ลูกค้าก็เลือกไป แต่ว่าปีนี้เขารวมเล่มมาให้นะคะ อันนี้คือแอดมินเอาเล่มตัวอย่างของปีที่แล้วมาให้ดูนะคะ ลูกค้าที่ตามอยู่จะได้ตามถูกต่อจ้า เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันเลยนะคะ สถิติของเขานะคะ เล่มที่แล้ว 20 งวดนะคะ ถูก 17 งวด 20 งวด ถูก 17 งวดนะคะ โอ้โห สถิติดีขนาดนี้เนี่ยไม่ตามไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่งวด 16 ตุลาคมนะคะ ก็เป็นของเล่มที่แล้วเนาะ เริ่มกันที่ งวดล่าสุดก็คือเข้าเลขรอง 3 นะคะ แล้วก็เข้าล่าง 38 นะคะ 2 ตัวล่างตรงๆจ้ะ ต่อไปย้อนไปงวด 1 ตุลาคมนะคะ ให้เข้าเลขเด่น 3 เนาะ เลขรอง 1 แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง ข้างบนเข้า 17 นะคะ ข้างล่างเข้า 38 เข้าบนเข้าล่างเลยค่ะงวดนี้ ย้อนไปงวด 16 กันยายนก็ยังเข้านะคะ ให้เข้าเลขรอง 9 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวข้างล่างเข้า 90 นะคะ ต่อไปงวด 1 กันยายนนะคะ ให้เข้าเลขรอง 9 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวล่างให้ 97 มานะคะ ลูกค้าเวลาเล่นอย่าลืมสลับตัวเล่นด้วยนะคะ งวด 16 สิงหาคมนะคะ เข้าเลขรองนะคะ 2 กับเลขรอง 3 นะคะ งวดนี้จับชุดไม่เข้า เข้าเฉพาะเลขรองนะคะ ไปงวด 16 กรกฎาคมนะคะ ให้เข้าเลขเด่น 2 นะคะ งวดนี้เข้าเฉพาะเด่นบน 2 นะคะ ต่อไปงวด 1 กรกฎาคมนะคะ ให้เข้าเลขรอง 7 กับ 9 นะคะ ข้างบนข้างล่างเลย แล้วก็ 2 ตัวเข้า 7 1 ข้างบนนะคะ เลขรองเขารู้สึกว่าจะมาแรงนะคะ ต่อไปงวด 1 มิถุนายนนะคะ ให้เข้าเลขเด่น 2 ข้างบนเนาะ แล้วก็ 2 ตัวข้างบนดึง 2 7 มานะคะ เข้าบนนะคะ ย้อนกลับไปงวด 16 พฤษภาคมนะคะ งวดนี้เจ๋งไปเลยค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ เลขเด่น 4 นะคะ เลขรอง 7 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวบนเข้า 79 ตรงๆเลยนะคะ 2 ตัวล่างเข้า 41 นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ แล้วก็งวด 2 พฤษภาคมนะคะ ให้เข้าเลขเด่น 2 นะคะ แล้วก็เลขรองเข้า 1 นะคะ ข้างบนให้ 2 ตัวมา 2 7 ด้วยนะคะ ข้างบนเข้าข้างบนจ้า ต่อไปงวด 16 เมษายนนะคะ ให้เข้าเลขรอง 8 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวเข้า 87 ข้างบน 2 ตัวบนตรงๆ 87 นะคะ ต่อไปงวด 1 เมษายนนะคะ ให้เข้าเลขเด่น 7 นะคะ ข้างบนเลขเด่น 7 นะคะ ต่อไปของงวด 16 มีนาคมนะคะ ให้เข้าเลขรอง 9 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวเข้า 91 2 ตัวล่างนะคะ เข้า 91 ค่ะ ต่อไปงวด 1 มีนาคมนะคะ ให้เข้าเลขเด่น 3 นะคะ แล้วก็เลขรอง 7 นะคะ ให้เข้า 2 ตัว 38 ข้างบนนะคะ 2 ตัว 38 บนนะคะ ย้อนกลับไปงวด 16 กุมภาพันธ์นะคะ ให้เข้าเลขเด่น 6 นะคะ ข้างบน แล้วก็เลขรองเข้า 9 นะคะ ข้างล่าง 2 ตัวให้ 93 มาเข้าข้างล่างเลยนะคะ ต่อไปเลขงวด 1 กุมภาพันธ์นะคะ ให้เข้าเลขเด่น 7 นะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ แล้วก็เลขรองให้ 0 มาเข้าข้างบนเนาะ แล้วก็มี 2 ตัวล่างเข้า 79 นะคะ ต่อไปย้อนงวด 17 มกราต้นปีเลยนะคะ ให้เข้าเลขรอง 9 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวให้เข้า 95 2 ตัวบนตรงๆเลยนะคะ ก็อย่างที่เราดูสถิติไปต้นคลิปนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ของงวดใหม่ที่จะแนะนำนะคะ หน้าปกสีแดงสดใสสวยงามนะคะ ก็จะเป็นเข็มทิศชีวิตของปี 2565 ข้างในมีอะไรบ้าง เขาบอกว่าเป็นปีขานนะคะ ปีนี้เป็นปีนักษัตริย์ปีขานนะคะ ปีหน้าเนาะ เขาก็จะรวมการดูดวงของทั้ง 12 ปีนักษัตริย์เอาไว้ในเล่มเดียวตั้งแต่ปีชวดจนถึงปีกุลนะคะ แล้วก็ยังมีปีชง ต่างๆให้ดูด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แถมกับการเช็คดวงประจำปีก่อนใครนะคะ แล้วก็ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ วิธีแก้ชง วิธีเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เสริมบารมีร่ำรวยร่ำรวยกันเนาะ และที่สำคัญก็คือมีเลขหวยที่โด่งดัง และเข้าดีมากนะคะ อย่างสถิติที่เราเห็นกันของปีที่แล้วนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่มีเนี่ย ถือว่าพลาดนะคะ ส่วนถ้าใครสนใจเนี่ยรีบซื้อจับจองไว้ได้นะคะ ของมีนะคะ แต่ว่ามีไม่เยอะนะคะ เล่มนี้จะมีไม่เยอะ เล่มละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ ดูได้ทั้ง 12 ปีนักษัตรเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มหน้าแรกนะคะ ก็จะเป็นเลขเด่นของข้างขึ้นข้างแรมนะคะ เขาบอกว่าอิทธิพลดวงดาวหลักโหราศาสตร์ มักมีส่วนประกอบในการคำนวณ มีอิทธิพลต่อวันที่ออก ดังนั้นเขาจึงนำเลขเด่นข้างขึ้นข้างแรมมาเป็นส่วนประกอบได้ผลแน่นอนถึง 70-80% อันนี้ใช้ได้ตลอดชีพนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นเลขเด่นข้างขึ้นเนอะ เลขเด่นข้างแรม เราก็ดูว่าวันหวยออกที่จะออกเนี่ยมันเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมนะคะ ขึ้นกี่ค่ำแรงกี่ค่ำนะคะ อย่างเช่นหวยออกขึ้น1ค่ำนะคะ ก็จะเป็นเลขเด่นก็คือ 1 2 3 4 6 7 8 แต่เด่นสุดๆคือ 6 กับ 7 นะคะ อันนี้ใช้ได้ตลอดเนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นคำนำนะคะ ปีเสือทอง นี่เสือสวยงามเลยนะคะ แล้วก็มีชะตาประจำปีเกิดนะคะ อันนี้เขาจะเป็นวงล้อนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ ดูต่างกัน ลูกค้าลองมาดูนะคะ อันนี้เป็นชะตาปีเกิดตามตำราพรหมชาตินะคะ ก็อิงมาจากหน้านี้เนาะ โอเค ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพยากรณ์ชีวิต อันนี้คือดูดวงที่ลูกค้าชอบดูกันเยอะๆนะคะ ก็คือในส่วนนี้เนาะ ก็จะไล่ไปเลยทุกปีนักษัตรทั้ง 12 ปีครบเลยนะคะ อันนี้หน้าแรกก็จะเป็นปีชวดนะคะ ก็จะค่อยๆไล่ไปเลยเนาะ ปีขาน ปีเถาะ มะโลง มะเสง มะเมีย มะแม่ วอก ละกา จอ กุล ครบนะคะ 12 ราศีเนาะ ต่อไปก็จะเป็น โทษนะคะ เมื่อกี้ 12 นักษัตรเนาะ ต่อไปอันนี้จะเป็นทั้ง 12 ราศีนะคะ ก็คือแต่ละเดือนเกิดของลูกค้านะคะ ก็จะเป็นดวงนะคะ ดวงแต่ละเดือนเลย อันนี้ก็จะเป็นราศีมังกร เริ่มนะคะ ราศีกุม เขามีคาถาเรียกเงินเข้าบ้านด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้เงินเข้าบ้าน สวดคาถานี้ทุกวันนะคะ มีคาถาเรียกทรัพย์ให้ด้วยนะคะ จากหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ราศีมีนนะคะ ก็จะมีอย่างเช่นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก คนโสด ความรัก คนมีคู่ สุขภาพนะคะ ก็จะมีทุกราศีนะคะ สำหรับผู้ที่ชอบดูดวง แอดมินแนะนำนะคะ เพราะจริงๆ แอดมินก็ชอบดูมาก อ่านเยอะเลยค่ะ เรื่องดวงเนาะ ว่าเราจะเป็นยังไงบ้าง ดูแล้วก็เราจะได้เอาไปใช้ว่าชีวิตเราควรจะเดินหน้าไปยังไง มีสติในการใช้ชีวิตให้เยอะๆนะคะ ต่อไปก็เป็นพยากรณ์ชีวิตของคนเกิดทั้ง 7 วันนะคะ มีตามนักษัตรแล้ว ตามราศีแล้ว อันนี้ตามวันเกิดด้วยนะคะ วันจันทร์ วันอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ครบนะคะ และสีมงคลประจำวันเกิด เขาบอกว่าแม่นจนต้องเอาปากกามาวงเลยนะคะ ลูกค้าหาปากกามาวงเลยนะคะ ลูกค้าเกิดวันไหน เอามาวงเลยว่าสีอะไรนะคะ ต่อไปเป็นปีชงนะคะ ปีชงทั้ง4ปีเนาะ ปีขาน มะเสง ปีกุล ปีวอกนะคะ เขาก็จะบอกปีนี้ชงยังไง แล้วก็วิธีแก้ปีชงต้องทำยังไงบ้าง วิธีไหว้แก้ปีชง ให้ไหว้ยังไงบ้าง วิธีการไหว้เทพไทซ่วยเอียนะคะ วิธีเสริมดวงโชคลาภ วิธีโกยทรัพย์ 3 เคล็ดลับเฮงทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ปลูกต้นไม้ 5 มงคลนะคะ ต่อไปก็อันนี้ที่คนหาเยอะก็คือสูตรเลขเด่นตลอดปีนะคะ ก็จะดูเหมือนกันค่ะ เหมือนปกรองปกหน้าเนอะ ก็จะเป็นข้างขึ้นข้างแรมเนอะ แต่อันนี้ก็จะเป็นวันมาให้ด้วย วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปเลขล็อกกำลังวัน อันนี้คุ้นๆไม่เอ่ย อันนี้ของอาจารย์ทวีโชคที่อยู่ในหนังสือแปะกงทำนายฝันนะคะ มาอยู่ในเล่มนี้ด้วย บอกหมดเลย อย่างเช่นวันอาทิตย์ ข้างบนเด่นอะไร ข้างล่างเด่นอะไร เวลาลูกค้าเล่นอย่าลืมกลับตัวด้วยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็เดี๋ยวแอดมินแจกฟรีของงวด 16 พฤศจิกายนเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะยังเอาไปดูไม่ทันเนาะ เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ก็จะได้เห็นชัดๆกันไปเลย โอ้นะคะ โอเค ก็เป็นงวด 16 พฤศจิกายนนะคะ จะเป็นเลขเด่นให้ 5 กับเลข 0 นะคะ แล้วก็เลขรอง 6 กับ 7 นะคะ มีเลขเบิ้ล 2 ตัวให้มาก็คือ 77 และ 66 นะคะ 3 ตัวเนี่ย 3 เป็นเลข 4 ชุดนะคะ ให้ 751 510 908 145 นะคะ ส่วนเลขชุด 2 ตัวเขาเนี่ยก็จะให้ 59 58 57 54 09 4 0 3 0 1 6 8 6 0 6 2 6 3 7 6 7 2 7 4 7 8 ลูกค้าถามว่าทำไมจะต้องอ่านให้ฟัง เพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้าบางคนเขาบอกว่าแบบเหมือนประมาณว่าตัวเลขเขาจะเล็กกันนะคะ แล้วก็มองไม่ชัดเนอะแอดมินก็เลยอ่าน ให้ฟังเพื่อที่จะได้ให้ชัดๆกันนะคะ โอเค งวด 16 พฤศจิกาอันนี้ ลูกค้าลองเอาไป ดูนะคะว่าชอบตัวไหนลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดดูต่อไปนะคะ ก็จะให้มานะคะก็ 1 ปีนะคะ ใช้ได้ 1 ปีเต็มๆ 16 พฤศจิกายนจนถึงนี่ 30 ธันวาคมปี 65 ย้ำเลย 30 ธันวาคมปี 65 นะคะ โอ้ 1 ปีกับอีก 4 งวดเลยนะเนี่ยโอ้คุ้มมากเล่มนี้ 1 ปีกับ 4 งวดทั้งหมด 28 งวดนะคะ สุดคุ้ม ต่อไปเป็นสูตรแม่นจริงล็อก 2 ตัวบนล่างนะคะ เลขกำลังวันเหมือนกันใช้ได้ตลอดชีพเนาะ แล้วก็จะมีเลขชุดโต๊ะ 36 ชุดมาให้นะคะ สมมุติว่า คุณมีเลขวิ่งอะไรก็ตามที่เฉียบขาดแม่นฉมังตัวเดียว คุณก็ไปดูผังที่ล็อกเลขนั้นจะมีเลขชุดอยู่ 36 ชุดนะคะ สมมติแอดมินชอบเลข 8 นะคะ ก็จะมีเลขคู่ชุดคู่โต๊ดให้นะคะ ลูกค้าเอาไปเล่นได้เลยนะคะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นสูตรเลขเด่นตลอดปี มีเลขวิ่งมาให้นะคะ อันนี้เป็นสูตรเลขวิ่งนะคะ วิ่งวันอาทิตย์ เลขวิ่ง 7 8 หรือ 9 นะคะ โอเค ข้างล่างก็อย่างวันอาทิตย์ก็วิ่งเด่น 1 7 8 นะคะ ต่อไปเป็นสูตรคำนวณนะคะ เขามีให้สูตรคำนวณเล็กๆมาด้วยเนาะ ก็เช่นแบบเอาหลักร้อยรางวัลที่1บวกหลัก10รางวัลที่1บวกหลักหน่วยรางวัลที่1 2ครั้งหรืออะไรเงี้ย อันนี้คือแบบเล่นง่ายนะคะ คำนวณง่าย แอดมินไม่เก่งเลข แอดมินก็คำนวณได้มาแล้วนะคะ ก็ให้ถูกด้วยเนาะ ก็ลูกค้าลองดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถิติอันเก่าของเขานะคะ ที่แอดมินทำให้ดูไปแล้วเนาะหน้าข้างหลัง โอเค ก็จบเรียบร้อยนะคะสำหรับสถิติสูตรเข็มทิศและ รีวิวแนะนำหนังสือเข็มทิศปี 2565 นะคะ ปรับโฉมใหม่จาก เล่มหนึ่งมีปีนักษัตรเดียวเป็น 1 เล่มได้ 12 นักษัตรเลยนะคะ มีเพื่อนแบ่งเพื่อนมีญาติแบ่งญาติ 1 เล่มเท่านั้นค่ะ โอเค สนใจสั่งได้นะคะ เหมือนเดิมเว็บ www.lotto234.net หรือ Facebook lotto234 Line @lotto234 นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ เข็มทิศชีวิต ปี 2565 นะคะ ก็ลูกค้าถ้าชอบก็ติดตามได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ เผื่อมีคลิปดีๆแอดมินจะทำมาเพิ่มนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ